โอ้นั่งลอกต้นหอม ลืมถ่ายให้ดู นั่งลอกต้นหอม ลืมถ่ายให้ดูจ้ะผู้ชม ท่านผู้ชม <laughs> นี่ อันนี้ลอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้จ้ะ ใช้มือถือถ่าย อันนี้นี่จ้ะ อันนี้ที่ว่าลอกทิ้งนะคะนี่ นี่ใกล้หมดละ ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะเลือกใบไม้ออกแล้วก็เอาไปแช่ เอากระเทียมไปแช่รวมกับเอ่อ รวมกับไอ้ต้นหอมนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่จ้า หลังจากที่ล้างแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเอาต้องรีบทำ <laughs> นี่จ้ะ มืดเลย ต้องใช้แฟลช หลังจากที่ล้างสามสี่น้ำแล้วค่ะนี่สะอาดแล้วก็เดี๋ยวเอยก็จะมาขยำรวมปนรวมปนกับกะหล่ำปีนะจ๊ะ มาดูกัน เสร็จแล้วจ้า นี่ ก็เป็น กระเทียมกับกะหล่ำปีของเรานะจ๊ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ อะไรก็ดำหมดกะละมังก็ดำถุงมือก็ดำนะ นี่ มีกะหล่ำปีอย่างเดียวนะที่ขาว เสร็จแล้วค่ะ มา อัปเดตเรื่อยๆแล้วจ้ะแต่ว่าถ้ามีเวลานะ เพราะว่าเอ้ยก็จะกลับเมืองไทยแล้วจ้ะ แล้วก็ต้องโอ้โหเตรียมของอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาในบ้าน เออมาทำไฟทำ ท่อความร้อนอะไรใหม่จ้ะนี่ลูกน้องของสามีนี่แหละจ้ะจะเข้ามาทำ ต้องเคลียร์บ้านให้เขาให้เขาเข้าได้จ้ะนี่จ้ะก็อันนี้นะให้น้องเขาใส่ กะละมังนี้จ้ะแล้วก็นี่ เอ้ยจะใช้น้ำน้ำต้มสุกนะคะไม่ใช่ใช้ ไม่ได้ใช้ไอ้นี่นะจ๊ะ ไม่ได้ใช้ไอ้ น้ำซักข้าวจ้ะ นี่ ใส่ให้พอท่วมนะคะ ใส่ให้พอท่วม ไม่รู้เกลือน้อยไปเปล่า เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองกด ลองกดสิ เอาอีก ต้องให้มันท่วมจ้ะ เดี๋ยวมันก็ลงไป นี่จ้ะ คิดว่าโอเคแล้วจ้ะเดี๋ยวกดกดมาหน้าแล้วก็ปิดฝาจ้ะเสร็จแล้วจ้าแล้วก็ปิดฝานะเอ้ยจะโรยเกลือ ไปข้างข้างบนเขาหน่อยนะจ๊ะปิดฝาข้างจ้าเอ้ยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะก็คงจะเป็นเก็บกระเทียมอีกแล้วจ้ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเห็ดไม่มีอะไรเก็บเลยสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ